ของกินกันนะคะ
อยู่แล้ว แล้วป้าก็อยู่ข้างล่างด้วยเหรอ
ในร้านขนมปังนะ
อยู่ชั้นล่างชั้นบน เสียงกรี๊ดมาจากชั้นบน
ไม่แล้วแล้วพี่พี่เบนกับป้า
นี่มาเรียกขนมกันเลย อันนี้ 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 อันนี้พอ กด โอเค แปดสิบบาทฮะ นี่ค่ะ โอเคได้แล้วขนม ไปนั่งกินกัน อุ้ยมีน้ำให้ด้วย ตั้งก่อนแล้วกัน เอาน้ำแล้วกัน อืม
เปิดไฟเอาไว้เดี๋ยวน่าจะติดไฟหลัง
ขนม อืม อันนี้ออกหวานหวาน
ใครเปิดไฟอะไรอ่ะ
ครีมครีม
ไฟบันไดเอาไว้
สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่นะ
แต่ไฟบันไดไม่ค่อยอยากให้เปิดเพราะว่าสายมันไหม้
หวานหวานแล้วก็ มัน
ร้อนสายมันกรอบ
อันนี้ช็อกโกแลตกับ
เปิดนานๆประเดี๋ยวมันจะไหม้
รส ครีมนะอันนี้ มันมันแล้วก็สตรอเบอรี่
ไฟในบ้านนี้ถ้า
ส่วนน้ำช็อกโกแลต
ถ้าเป็นไปได้
หวานหวานอร่อยดี
ต้องจ้างช่างมาเดินไฟใหม่เลย
ไป ไปกันต่อ เดี๋ยวเรานะ จะมา
ไม่ต้องจะ
เรามาทำอันนี้
สายมันเก่าหมดแล้วสายมันกรอบ
ของแม่ครัวนะ เนี่ยเป็นแม่ครัวตัวจิ๋ว ไป ทำกัน เรารู้วิธี ปึ๊บ ต้องใส่ใส่แม่พิมพ์ ก็อบ
ซูซูกิเขาขาย
อืม อร่อย
แพงเหมือนกัน สี่พัน
อืม รสชาติดีมากอ่ะ
แต่รถ เปิดเป็นรถพ่วงข้างมันแล้วที
งาม มาต่อไป เดี๋ยวหาผงอาหารก่อน นี่ ใส่อันนี้แล้วก็ อ่าใส่เครื่องทุกอย่างเลย
วันที่ลาว
ใส่เข้าไป
อืมถ้าบอกวันที่ลาว เมื่อเมื่อตอนเย็นไม่รู้มีไอ้ มาประกาศขายเหรียญ เหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะ
โอเค
แต่มันเป็นเหรียญแบบมันมันดูท่าทางมันเก่ามันโทรมแล้วนะ คือผ่านการใช้งานมาเยอะแล้ว แต่ก็พูดถึงถ้าซื้อเอาไว้มันจะมันจะขายแปดพันห้า
ไป
ไม่รู้มันหลอกหรือเปล่า มันเอารูปไม้ถ่ายรูปไม้ดูไม่รู้ไปถ่ายมาจาก
ใส่แม่พิมพ์อันนี้เลย ไป
ของอื่นหรือเปล่า นั้นถ้าว่ามัน
หืม
เป็นของจริง
อืมอร่อย
ซื้อแปดพันห้าไปเอาไปขายนะ